สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง กูกาว สอนลงทุนนะครับผม วันนี้เราก็จะมาสอนพื้นฐานนะครับในการเซตเครื่องมือต่างๆของ ตัวที่ชื่อว่า ตัวที่ใช้ในการเทรดนะครับ โปรแกรมที่ใช้ในการเทรดเราใช้โปรแกรม MetaTrader 4 นะครับผม ซึ่งปัจจุบันก็จะมี MetaTrader 5 แล้วนะครับพัฒนาขึ้นมา แต่ว่าตอนนี้ คนก็ยังนิยมใช้ MetaTrader 4 อยู่นะครับ เพราะว่า Option หรือ Indicator ต่างๆเนี่ยมันยังโอเคอยู่นะครับ ต้องรอให้ MetaTrader 5 เนี่ยพัฒนาไปถึงระดับหนึ่งก่อน คนถึงจะกลับ หันกลับมาใช้ตัว MetaTrader 5 นะครับผม ตัวนี้ก็สอน set template นะครับ แล้วก็สอน ว่าให้เราชินกับเครื่องมือต่างๆ มันอยู่ตรงไหน การเพิ่มการอะไรอยู่ตรงไหนนะครับผม ก็ นะครับ ใครที่ยังไม่เปิดพอร์ตนะครับ แนะนำไปดูในวิดีโอที่ 1 ที่ 2 ที่ 3 นะครับ แล้วก็ ดูลิงก์ข้างล่างกดเข้าไปสมัครได้เลยนะครับ วิธีการสมัครก็ง่ายครับผม ก็ลองดูเนาะนะครับ แล้วก็ยืนยันตัวตนก็ง่ายนะครับ โอเคนะครับผม เรามาเริ่มกันเลยเมื่อสมัครเรียบร้อยแล้วปุ๊บนะครับ ใครอยากจะลองเนาะก็ ง่ายมากครับ แค่เปิดพอร์ตเซนเปิดพอร์ตเซนเติมตังเข้าไป อย่างที่กาวแนะนำนะครับว่าไม่ควรใช้พอร์ต demo เพราะว่ามันจะไม่ได้เรื่องของจิตใจและสภาพตลาด นะครับผมมาลองกันเลย ใครที่เปิดพอร์ตเซนแล้วปรับ spread ให้เป็นฟรีแล้วนะครับ ปรับในเรื่องของ พอร์ตให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็มาลองกันเลย นะครับ เปิดโปรแกรมขึ้นมาแรกๆจะเป็นแบบนี้นะครับผม เป็นแบบนี้ แล้วก็ให้เราดูซิว่า เซิร์ฟเวอร์ MetaTrader ของเราคืออะไรนะครับ ในที่นี้ของกาวเนี่ยคือ 5 นะครับ Real 5 กาวก็เลือก Real 5 ตรงนี้นะครับ แล้วก็กด next เลย เสร็จแล้วมาที่ login ตรงนี้นะครับ กาวก็ใส่ในส่วนของ เลขที่ของกาวไปนะครับผม อย่าลืมกด Save Password ด้วยนะครับ ตรงนี้สำคัญ เรียบร้อยกด Finish เลยนะครับ ถ้าโปรแกรมมันใช้งานได้ มันจะมีเสียงตึ้งขึ้นมา แล้วก็มีในส่วนของตัวนี้นะครับ เห็นไหมครับ มันมีวิ่งอยู่ อันนี้เป็นพอร์ตอีกพอร์ตหนึ่งของกาวนะครับ พอร์ตเราจะเปิดเท่าไหร่ก็ได้นะครับ อันนี้เป็นพอร์ตสำรอง กาวสำรองเงินไว้อยู่ที่ประมาณ 11 ดอลลาร์ หรือประมาณ 11 เซนต์นะครับ 11 เซนต์ ตัวทีครับ 1,100 เซนต์หรือประมาณ 1.1 ดอลลาร์ประมาณ 11 ดอลลาร์นะครับ หรือ 1,100 เซนต์นะครับ ตรงนี้สามารถเทรดได้นะครับ นี่คือเงินจริงพอร์ตจริง นะครับ เราจะได้รู้สภาพตลาด เวลาเปิดมาก็จะมีคู่เงินต่างๆนะครับ เห็นไหมครับ จอสีจอนี้นะครับผมเนี่ยจอสีจอนี้นี่คือคู่เงินต่างๆนะครับผม เราสามารถจะเพิ่มจอเข้ามาได้อีกเรื่อยๆนะครับ โดยการเดี๋ยวก่อนเนาะให้เราเรียนรู้ก่อน ตรงกลางนี้คือจอนะครับในการเทรดเห็นไหมครับ เราสามารถจะปรับขนาดอะไรได้นะครับ เห็นไหมครับ เดี๋ยวเราจะกดตรงนี้นะครับ ลองเล่นเครื่องมือดูนะครับ อย่ากลัวว่ามันจะพัง เห็นไหมครับ เราจะเริ่มจากตรงกลางก่อนนะครับ ตรงกลางนี่คือจอกราฟที่ใช้ในการเทรดนะครับ ฝั่งซ้ายนี่คือค่าเงินต่างๆนะครับ เราสามารถเลื่อนออกมาดูได้นะครับ โทษทีครับ นี่ครับเอาลูกศรมาเอาลูกศรตัวนี้มา เอาเมาส์มาค้างไว้ตรงนี้ให้มันเกิดลูกศรแบบนี้นะครับ แล้วก็เลื่อนออกมา อันนี้คือคู่เงินต่างๆ ที่เราจะสามารถเทรดได้นะครับผม เราอยากได้คู่เงินไหน อยากดูคู่เงินไหนเราก็คลิกขวาเนี่ยครับ chart window นะครับ มันจะขึ้นแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับ เราก็จะเห็นกราฟคู่เงิน เสร็จแล้วปุ๊บให้เราปรับตรงนี้นะครับ กราฟมันก็จะวิ่งไป วิ่งไป วิ่งไปนะครับ อันนี้คือ time frame นะครับ time frame ก็คือช่วงเวลาที่มัน run ให้เรานะครับ เราอาจจะปรับเป็น time frame 1เห็นไหมครับ time frame M1 ก็จะเร็วหน่อยครับ กราฟจะวิ่งเร็วหน่อยนะครับ แล้วก็ไล่อันนี้ไล่ลำดับลงมาช้าลงมานะครับ ก็คืออันนี้คือ time frame M5 อันนี้ M15 M30 H1 H1 ก็คือชั่วโมงหนึ่งครับ M ก็คือ 1 นาที D ก็คือ 1 วัน 1 W1 ก็คือ 1 week นะครับโอเคนะครับผม เสร็จแล้วปุ๊บฝั่งนี้คือฝั่ง Account ของเรา เราสามารถที่จะเพิ่มเปิด Account ไหนก็ได้ หรือจะเพิ่ม Account เข้ามาก็ได้นะครับ เปิด เราสามารถจะเปิด นี่เรามี Account อยู่ 10 Account เราก็สามารถที่จะเพิ่มเข้ามาที่ตรงนี้ได้เรื่อยๆนะครับผม หรือเรามี Indicator นะครับ หรือมีEA ที่เราเขียนเอง เราก็สามารถที่จะลากมาจัดการที่ตรงนี้ได้นะครับ โอเคนะครับ ฝั่งซ้ายและนะครับ ฝั่งซ้ายนะครับ ส่วนข้างล่างนี้นะครับข้างล่างนี้ก็จะบอกรายละเอียดต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเทรดในปัจจุบันนะครับ เรื่องของAccount ต่างๆ การเทรดเสร็จแล้วอย่างเงี้ยครับ ก็อยู่ที่ตรงนี้ ซึ่งจริงกาวจะใช้แค่2บล็อกนี้นะครับ บล็อกนี้คือเทรดปัจจุบันนะครับ เทรดตัวนี้ ส่วน Account History ตรงนี้ครับ คือเทรดจบแล้วนะครับ ขาดทุนกำไรอยู่ที่ตรงนี้แหละนะครับ เราจะดูแค่2แท็บนี้นะครับข้างล่าง ส่วนข้างบนก็เป็นการจัดนะครับ การจัดเรื่องของกราฟแล้วเห็นไหมครับ กราฟจะเปลี่ยนไปเห็นไหมครับนี่เห็นไหมครับ ลองเล่นดูครับนะครับ รูปแบบของกราฟที่เราถนัด นะครับ ถ้าเราบอกว่าไม่อยากให้กราฟวิ่งเห็นไหมครับ ไม่อยากให้กราฟวิ่งให้ใช้ตรงนี้ นะครับ หยุดนะกราฟจะไม่วิ่ง เราสามารถจะเลื่อนได้ นะครับ เราสามารถจะเลื่อนดู เขาเรียกอะไรนะ กดเมาส์ซ้ายค้างแล้วก็ลากดูครับ เราสามารถโดยที่เราต้องเอาตรงนี้ออกก่อนนะครับ นะครับ เอาตรงนี้ออกก่อน เราจะสามารถดูข้อมูลกราฟย้อนหลังได้ นี่ครับผม เห็นไหมครับ ถ้าเราบอกว่า เอ้ย เราก็กดกลับเข้ามานะครับผม ส่วนข้างบนก็ไม่มีอะไรครับ ตัวนี้ไม่มีอะไร เช่นตรงนี้นะครับ เป็นการเอาเมาส์เห็นไหมครับ เราสามารถจะเทียบเคียงของเส้นกราฟได้นะครับ เราอยากจะตีเส้นกราฟว่าจุดที่เท่าไหร่เห็นไหมครับ มันจะมีรายละเอียดของกราฟบอกเรา นี่ครับ นี่ครับ หรือตรงนี้นะครับ นี่ จะเลือกนี้ได้ นะครับ ดับเบิลคลิกที่จุดนะครับ แล้วเลือกดู นะครับผม โอเคนะครับ นี่คือ การใช้งานเครื่องมือคร่าวๆที่จำเป็นเนาะ สมมติว่าเราเผลอไปตัดนะครับ เช่นผมบอกว่าผมตัดตัวนี้ออก เอาผมเผลอไปตัด ตัดออกหมดเลย เอา แล้วเราจะเอามันกลับคืนมาได้ยังไงนะครับ เราก็ลองข้างบนนี่ครับ เห็นไหมครับ นี่ลองติ๊กขึ้นมา ลองติ๊กขึ้นมา ลองติ๊กขึ้นมา เราก็จะได้มันกลับขึ้นมาเหมือนเดิมแล้วนะครับผม อันนี้คือการใช้เครื่องมือต่างๆนะครับ ที่จำเป็นคร่าวๆนะครับ โอเคนะครับ เมื่อเรารู้ว่าเครื่องมือต่างๆอยู่ตรงไหนแล้ว เราใช้งานมันคล่องแล้ว นะครับ ทีนี้สิ่งที่เราต้องทำต่อไปคือการจัด template ของกราฟ นะครับ บางคนชอบกราฟเปล่าแบบนี้ก็ไม่ต้องอะไรครับเปิดมาก็ใส่เลยซัดได้เลยนะครับ กดขายกด sell ได้เลย นะครับ กดซื้อกดขายได้เลย นะครับผม แต่ถ้าเป็นกาวนะครับ กาวก็จะมีรูปแบบการเทรดที่ดูทางกราฟ นะครับ ใช้ indicator ต่างๆ มาช่วยในการดูทางกราฟ เพราะไม่งั้นดูแบบนี้เราจะเดาทางไม่ออกเลยว่ามันน่าจะไปทางไหน เห็นไหมครับ เหมือนจะลงแต่ไม่ลง เดี๋ยวก็หักหัวขึ้นเนี่ยหักหัวลงแล้ว อย่างเงี้ยครับ นะครับผม วันนี้กาวก็จะ มานะครับ set template ของเราก่อนนะครับผม set template แล้วเราก็ save เก็บไว้ เมื่อเรา save เก็บไว้เราก็สามารถที่จะดึงเอาไปใช้กับคู่เงินต่างๆ หรือ อะไรต่างๆที่เราต้องการได้นะครับ เช่นเราบอกว่าเราไปใช้ เราต้องการเทรดที่เครื่องอื่น ที่ไม่ใช่เครื่องนี้ เราก็แค่เอาเฉพาะ template ที่เรา save ไว้ ส่งไปเอาไปใช้อัปโหลดโหลดขึ้นมา เราก็ได้ template ที่เราเซตไว้แล้ว คือเซตครั้งเดียวก็จะใช้ได้ตลอดครับผม มาเริ่มกันเลยครับ ในที่นี้กาวขอเซตคู่เงินที่เป็นทองแล้วกัน วิธีการนะครับ สังเกตว่าถ้าเราเปิดมาครั้งแรกเนี่ยทองจะอยู่ข้างล่างนะครับ หรือถ้าเราบอกว่าเราต้องการจะเพิ่มคู่เงินต่างๆนี่ครับเราสามารถเพิ่มคู่เงินเข้ามาได้ กดตรงนี้นะครับ ครับสามารถดูคู่เงินได้ เราต้องการคู่เงินไหนเราก็ นะครับเปิดเข้ามาได้นะครับ มันก็จะ เข้ามาอยู่ใน นี้ให้เรานะครับ ลองดูเนาะนี่ครับลองเล่นดู ในที่นี้ กาวขอเซตคู่เงินขึ้นเป็นทองแล้วกัน XAU USD ตัวนี้นะครับตัวสุดท้ายเลย วิธีการนะครับก็ให้เราคลิกขวาหรือ chart window ตรงนี้ หรือไม่งั้นทำการ กดเมาส์นะครับคลิกซ้ายนะครับ คลิกข้างซ้าย คลิกซ้ายเมาส์ค้างไว้แล้วก็ลากนะครับลาก เอามาใส่ template ที่มันเปิดไว้อยู่ แล้วก็กดเมาส์วางเราก็จะได้ กราฟของ AX นะครับทองและ AX XAU USD แล้วก็ได้ทองมาแล้ว ทีนี้ กาวเริ่มเลยนะครับ ทันหรือเปล่าครับ กาวจะเริ่มแล้วนะ นะครับอ้าวขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว อ้าวพุ่งยาวๆพุ่งยาวๆนะฮะอีกพอร์ตหนึ่งของกาวติดอยู่นะครับติด buy อยู่ ที่ประมาณ 1764 นี่แหละ กับ 176667 หรือเปล่า นะครับผม เทรดทุกวันกำไรทุกวันนะครับ ขอเพียงกดติดตามช่องกาวนะครับกำไรทุกวันแน่นอน นะครับผม ทีนี้นะครับกาวขอเลือก แท่งของ กราฟเป็นแบบนี้นะครับ ได้แบบนี้ละ เสร็จแล้วนะครับกาวขอคลิกขวา ก่อนอื่นกาวขอเอา grid มันออกก่อน โดยการคลิกขวานะครับ แล้วก็ grid ตรงนี้ นะครับผม เสร็จแล้วนะครับกาวขอคลิกขวาที่ property ตรงนี้นะครับ นี่ไหมครับ เราต้องการให้มัน เป็นแบบไหน เราก็สามารถที่จะเซต รูปแท่งสีต่างๆได้นะครับ ในที่นี้นะครับกาวขอเปลี่ยนตรงนี้นะครับ เปลี่ยนตรงนี้ จากตรงนี้ครับ bar down ของกาวเป็นสีเขียวอยู่ นะครับ กาวขอเปลี่ยนเป็นสีแดงแล้วกัน สีแดงนะครับ แล้ว ตรง black ตรงนี้นะครับ blue ตรงนี้จะเป็นสีดำ นะครับ กาวขอเปลี่ยนเป็นสีเขียว สีเขียวตัวริมนี่ครับ แบบตัวริมเลย ตัวนี้เลยนะครับ มาเห็นไหมครับ เราเห็นตัวอย่างมันจะได้แบบนี้แล้ว นะครับ เสร็จแล้วปุ๊บ ในส่วนของ ตัวนี้นะครับ ตัวต่อมาคือตัวนี้ บาร์ตัวนี้ครับ กาวขอเปลี่ยนเป็นสีแดง สีแดง สีแดง ปึ๊บอาจจะได้แบบนี้แหละนะครับ ตัวต่อมานะครับ ตัวนี้กาวขอเปลี่ยนเป็นตัวสีไม่เปลี่ยนครับ ใช้ตัวนี้แหละ แล้วก็ตัว value ตัวนี้ กาวขอเปลี่ยนเป็นสีเขียวแบบนี้ เป็น light green ไหนเอ่ย ตัวนี้นะครับ ไม่ใช่ ขอเป็น lime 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 นะตัวนี้ครับ เป็นตัวนี้ครับ ก็ถูกเรื่องในนา L I M ไม่เปลี่ยนครับ ไม่เปลี่ยน ตัวนี้ไม่เปลี่ยน ต่อมาก็ red red ถ้าเราดูกราฟเราจะได้กราฟแบบนี้ครับ ลองกดโอเคดูเนาะ เห็นไหมครับ ถ้าเราต้องการเปลี่ยนยังไงก็เราก็สามารถเลือกได้ เช่น ต้องการพื้นหลังเป็นสีขาว เนี่ยนะครับ ก็จะได้แบบนี้ก็สบายตา แต่ว่าเราก็จะไม่เห็นอะไรเงี้ย มันแล้วแต่เราจะจัดเราชอบแบบไหน ในที่นี้นะครับ กาวขอเทรดแบบนี้แล้วกัน ขอเลือกแบบนี้แล้วกัน background ก็เป็นสีดำ นะครับ ปึ๊บมาได้แบบนี้แล้วปุ๊บ นะครับ นี่คือเราจะเห็นแท่งเทียนและ ที่มันแบบชัดๆแล้วนะครับ ทีนี้กาวจะทำยังไงต่อ นะครับ ทีนี้ในการดูทางกราฟของกาวนะครับ กาวจะใช้ indicator แค่ 3 ตัวนะครับ ก็คือตัวแรกคือ moving average นะครับ ซึ่ง วิดีโอในส่วนของการดูทางกราฟ นะครับกำไรจาก moving average เนี่ยกาวได้อัดแล้วก็ ลงไปที่ช่องเรียบร้อยแล้วนะครับ ท่านใดที่สนใจก็สามารถเข้าไปดูที่ช่องได้นะครับ การใช้งาน moving average นะครับ ลงไปให้แล้วนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่กาวใช้ก็ประจำก็คือการดูทางกราฟโดยใช้ MACD นะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือตัว RSI 3 ตัวหลักๆนี้นะครับ ตัวอื่นก็ไม่ค่อยได้ใช้นะครับ โอเค เรามานั่งเซต นะครับในการดึง indicator พวกนี้เข้ามาในกราฟของเรานะครับ ตัวแรกนะครับคือ moving average นะครับ วิธีการนะครับก็ให้เรา ไปที่ นี่ครับ insert ครับผม เห็นไหมครับ จะมี indicator อยู่ ให้เรามาที่ตัวนี้นะครับ เห็นไหมครับ จะมี moving average อยู่ ตรงนี้นะครับ เส้นแรกนะครับ เส้นแรกของ moving average นะครับ ก็คือตัว20นะครับ ใส่ตรงนี้20แล้วปรับตรงนี้ไม่ต้องทำอะไรนะครับ ให้ปรับสีนิดนึงเพื่อมีมันจะซ้ำกับสีแดงนี้นะครับ เลือกปรับเป็นสีส้มก็ได้ครับ สีส้มหรือสีที่เราชอบก็ได้นะครับจะได้แบบนี้ แล้วลองดูนะครับ จะได้เส้นนี้ นี่คือเส้นสีส้มของเรา นะครับ หรือใครต้องการสีอื่นนะครับที่แปลกไปเราก็สามารถกำหนดเองได้ นะครับ ตัวที่2นะครับ เราจะใช้ moving average 2 ตัวคือเส้น 20 นะครับ อีกเส้นหนึ่งก็คือมาที่เดิมนะครับ insert indicator trade แล้วก็ moving average นะครับ ปรับตรงนี้เป็นเลขเป็น 50 นะครับ แล้วปรับตรงนี้เป็นสีต้องการสี กาวของมันสีขาวนะครับ แล้วปรับตรงนี้เป็นใหญ่ ๆ เลย ครับ จะได้เห็นชัด นะครับ จะได้แบบนี้ละ moving average ถ้าดูเห็นไหมครับ จะเป็นแบบนี้แล้ว นี่ นี่คือ moving average นะครับ ซึ่งวิธีการดูทางกราฟโดยใช้ moving average เนี่ย กาวได้ อัดลงไปในช่องแล้วนะครับ สามารถตามดูได้เลยนะครับ เพราะ moving average เนี่ยสำคัญมาก ในการดูทางกราฟว่ากราฟลงเห็นไหมครับ กราฟลงนี่ดูยังไงว่ากราฟมันลง ดูยังไงว่ากราฟมันขึ้น เทคนิคยังไงที่จะทำกำไรกับมันได้นะครับ ซึ่ง กาวได้ อัดลงไปในช่องเรียบร้อยแล้วนะครับผม นะครับ เมื่อเราเซต moving average เสร็จแล้วนะครับ ตัวต่อมาก็คือที่เราใช้ก็คือ MACD MACD นะครับ MACD นะครับ มาเริ่มกันเลย ก็ไปที่เดิมนะครับ insert indicator ตัวนี้นะครับ มันจะมีคำว่า MACD อยู่นะครับ เราเลือกขึ้นมาเลยนะครับ นะครับ ตรงช่องแรกนี้ปรับเป็น 20 นะครับ ช่องที่ 2 ปรับเป็น 80 นะครับ ตัวนี้ ไม่ต้องทำอะไรนะครับ ถูกต้องแล้ว นะครับ เสร็จแล้วปุ๊บนะครับ เสร็จแล้วปุ๊บ นะครับ มาที่แถบนี้นะครับ มันจะเป็นแบบนี้เนาะ ให้เราเปลี่ยนสีนะครับ ตัวนี้ขอเป็นสีเขียวแบบนี้ จะได้เห็นชัด และตรงนี้นะครับ เส้นนี้ขอปรับเป็นเส้นทึบ และตัวนี้ขอปรับเป็นใหญ่ๆหน่อย แบบนี้นะครับผม ให้มันแบบเห็นชัดๆก็ได้ครับ เห็นชัดๆนะครับผม แล้วลองกดโอเคดูนะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงตรงนี้มีอะไร ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ยังไม่เสร็จ ตรงนี้ให้เรากด add เข้ามานะครับ ใส่ศูนย์นี่แหละ นะครับ แล้วตัวนี้เปลี่ยนตัว y เป็น y นะครับ สีขาว เรียบร้อยครับผม แถบนี้ไม่มีอะไร นะ โอเค เสร็จแล้วกดโอเคเลยนะครับ เราจะได้ MACD แบบนี้ นะครับผม เดี๋ยวต่อไปนะครับ ใน EP ต่อไปเราก็จะมาดูว่า เราจะดู MACD ยังไงว่าเอ้ยกราฟมันลง หรือกราฟมันขึ้น นะครับ เราจะมาดูทางกราฟจาก MACD กัน นะครับ อีกตัวหนึ่งที่สำคัญมากๆในการเทรดนะครับ ในการพยากรณ์ความน่าจะเป็นว่ากราฟจะขึ้นหรือจะลง ก็คือ indicator ที่ชื่อว่า RSI นะครับ RSI วิธีการนะครับ RSI ก็คือ นะครับผม นะครับ ก็มาที่ตรงนี้นะครับ insert indicator เหมือนเดิมเลย มาที่ตรงนี้จะมีคำว่าตัวนี้นะครับ ตัวนี้ครับ RSI อยู่ตรงนี้นะครับ เลือกเลยนะครับ ช่องแรกนะครับ ช่องแรก นะครับ ปรับสีตรงนี้นะครับ กาวเขาปรับสีตัวนี้เป็นสีเหลืองนะครับผม ปึ๊บ เสร็จแล้วนะครับ ช่องที่2ตรงนี้เป็น 70-30 นะครับ ปรับตัวนี้เป็น 70-30ครับผม เรียบร้อย แล้วก็ตรงนี้ไม่มีอะไรนะครับ ไม่ต้องปรับ เสร็จแล้วก็กดโอเคเลยเราจะได้ RSI เป็นแบบนี้เห็นไหมครับ มันก็จะวิ่งอยู่กรอบ แต่สำคัญคือเราดู RSI แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่ากราฟมันน่าจะขึ้นหรือกราฟมันน่าจะลง เดี๋ยวจะมีสอนต่อไปใน EP ต่อไปนะครับ เพื่อจะมาทำเงินกับ forex กัน นะครับผม เสร็จแล้วยังไม่เสร็จนะครับ อีกนิดนึง ในส่วนของการเซต RSI นี้นะครับผม ให้เราไปเลือกตัวนี้มานะครับนี่ เห็นไหมครับ ตรงนี้นะครับนี่ครับ ตรงนี้ ตรงดาวตัวนี้ครับ กดนะครับ แล้วก็มาวางไว้ตรงนี้เลย นี่ตัวแรกนะครับ คลิกขวา คลิกขวาที่ตรงนี้นะครับ คลิกขวาที่เส้นนี้ เลือกตรงนี้นะครับ ทำการ เลือกเส้นนี้นะครับ ปรับตรงนี้ ปรับตรงนี้นะครับ ให้เป็นเส้นปรับแบบนี้ นะครับ แล้วก็ ตรงนี้นะครับ 63 ปรับเป็น 60 นะครับ RSI ที่ 60 ตรงนี้ไม่มีอะไรนะครับ ให้กดโอเคเลยเราจะได้เส้นแบบนี้ ปะแบบนี้ นะครับ อีกเส้นหนึ่งนะครับ ตัวนี้เดี๋ยวมันคลิกกลับนะครับให้เป็นแบบนี้ อีกเส้นหนึ่งนะครับ เลือกมาที่เดิมเลย มาวางไว้ที่ตรงนี้ แล้วดับเบิลคลิกนะครับ คลิกขวา เลือกตัวนี้ เส้นนี้นะครับเหมือนเดิมเลย แต่ว่าปรับให้เป็นสี ในที่นี้กาวขอเป็นสีนี้นะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็เป็นเส้นปะเหมือนกัน นะครับ ตรงนี้นะครับกาวขอเป็น RSI ที่ 40 40 นะครับ ตัวนี้ก็ไม่เป็นไรนะครับ กดได้เลย อาจจะได้ลักษณะของ RSI แบบนี้ นะครับผม เห็นอะไรไหมครับ ตัดตัวนี้ทิ้งเลย นี่คือ ลักษณะของ กราฟ แล้วก็ indicator ที่เรา template ที่เราเซตไว้ เราจะใช้3ช่องนี้นะครับในการดูว่ากราฟจะขึ้นหรือกราฟจะลง นะครับ ได้แบบนี้กันหรือยังครับ นะครับผม นี่แหละครับ บางคนก็ไม่รู้เลยว่าเอ้ย ฉันจะเริ่มต้นเทรด forex ยังไง ทำไมฉันจะดูทางกราฟยังไง ฉันจะตีเส้นยังไง อะไรยังไง นะครับ อันนี้เป็นพื้นฐานนะครับ เห็นไหมครับ จากวิดีโอนี้ทำให้เราได้ แนวทางในการเทรด โดยการมีเครื่องมือและก็คือ 3 ตัวแล้วคือ moving average ข้างบนนี้นะครับ บล็อกแรกคือ moving average บล็อกที่ 2 คือ MACD บล็อกที่ 3 คือ RSI โดยที่ moving average เนี่ยในการทำเงินเนี่ยกาวได้ ลงให้ไปแล้วนะครับ ว่าเราจะดูทางกราฟยังไงทำเงินกับมันยังไง นะครับ EP ต่อไปเราก็จะ ทำในส่วนของดูในส่วนของ MACD และก็ RSI ต่อไปนะครับผม นะครับทีนี้ นะครับ เมื่อเราเสร็จแล้วปุ๊บ เราจะต้องทำการเซฟในที่นี้เราก็ทำการเซฟ template นะครับ ดูนะครับ คลิกขวาตรงนี้เลย คลิกขวา นะครับ template กดเซฟ template เราจะเซฟไว้ไหนล่ะครับ ผมอาจจะขอเซฟไว้ที่ได้ดีนะครับ ไว้ที่กูกาวนะครับ ที่ช่องนี่เป็น template กดเซฟ เซฟเรียบร้อยครับ แค่นี้เลย ทีนี้นะครับ ถ้าเราบอกว่าเราต้องการจะเอาไปใช้คู่เงินไหนก็ตาม หรือต้องการจะเอาไปใช้ที่เครื่องอื่นเราก็แค่ Copy ตรงนี้หรือส่งให้เพื่อนได้เลยนะครับ แต่แนะนำควรจะสอนให้เพื่อนมาดูวิดีโอของเรา แล้วก็ให้เขาเซตเองนะครับ เขาจะได้มีความรู้ด้วยนะครับผม ถ้าเราต้องการที่จะโหลด template มาใส่ในคู่เงินต่างๆเห็นไหมครับ อันนี้คือคู่เงินเห็นไหมครับ อะไรก็ไม่รู้นะครับนี่ เอาไว้นี่ก็ได้นะครับ เปล่าๆเลย ให้เราคลิกขวานะครับที่ ในส่วนของกราฟนั้นนะครับ คลิกขวา template เห็นไหมครับ จะมี save แล้วก็มีโหลด template ให้เราไปเอาที่เราเซฟไว้นะครับ ครับผมจะไว้ที่กูกาว เห็นไหมครับจะมี template ตัวนี้อยู่ให้เรา double click ขึ้นมาเลยนะครับ เห็นไหมครับเราก็จะได้ template นะครับกับที่มัน match กับคู่เงินนั้นพร้อมจะใช้งานได้เลย นะครับผม วิดีโอนี้สำคัญมากครับ เมื่อรู้ตรงนี้แล้วปุ๊บเดี๋ยวเราก็มาดู moving average นะครับกลับไปดู moving average ว่าเทรดยังไง ดูยังไง แล้วก็ดู MACD แล้วดู RSI เสร็จแล้วนะครับ เราก็จะมาเรียนรู้เรื่องของการซื้อการขาย การตั้งให้มันขายเองอัตโนมัติ การตั้งให้มัน ขาดทุนเองอัตโนมัติอย่างเงี้ยครับ การ pre-order นี่แค่เป็นพื้นฐานนะครับ โดยจะแทรกในเรื่องของการดูทางกราฟไปด้วย นะครับผมโอเคนะครับ ตรงนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้สำหรับมือใหม่ ทุกท่านนะครับ ที่พร้อมที่จะตะลุยไปกับโลกของ forex นะครับ forex ไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดครับ แต่เราต้องมีพื้นฐาน มีความรู้นะครับ แล้วก็ สำคัญไม่ได้ว่าเทรดได้กำไรเท่าไหร่ สำคัญว่าจะอยู่รอดในตลาดได้ยังไง นะครับผม นะครับเพราะจากประสบการณ์แล้ว กาวก็พังไปเยอะครับ กาวพังไปเยอะมาก เหตุผลเพราะว่า พอร์ตเล็กนะครับ ถ้าเราเทรดจนฉมังมือแล้วเราสามารถที่เทรดพอร์ตใหญ่และ พอร์ตใหญ่ยังไงก็ชนะ นะครับ ถ้าแบบไม่ over หนักๆแบบ ใส่ไม้ร้อยแล้ววัดดวง อันนั้นจะกลายเป็นการพนันแหละ โอเคนะครับผมวิดีโอนี้เรากาวก็ขอจบไว้แค่นี้แหละ นะครับ หวังว่า จะเป็นความรู้ให้กับมือใหม่ได้นะครับ แล้วก็ หวังว่า ทุกท่านนะครับจะ มีรายได้จาก forex กันนะครับผม ยังไงก็ฝากกดติดตาม ฝากกด Subscribe ถ้าเห็นว่ามีประโยชน์ก็ขอให้บอกต่อด้วยนะครับผม ขอบคุณมากครับ